สุดช็อกเมื่อคุณหญิงจับได้คาตา สาวใช้แอบกินผัวเฒ่าวัยเจ็ดสิบจนท้องป่องบ้านแทบแตกความลับที่ถูกซ่อนอยู่จะถูกเปิดเผยในวินาทีนี้คุณหญิงจะจัดการกับความจริงที่เจ็บปวดนี้อย่างไรห้ามพลาดคลิกดูจนจบแล้วคุณจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆสุดช็อกคุณหญิงจับได้คาตาสาวใช้แอบกินผัวเฒ่าวัยเจ็ดสิบจนท้องป่องบ้านแทบแตก ในบ้านหลังใหญ่ของคุณหญิงมีความเงียบสงัดอยู่ในทุกมุมห้อง เธอกำลังเดินไปในห้องนั่งเล่นที่คุ้นเคยในมือมีถาดชาฝีมือของตนเองที่เพิ่งชงเสร็จใหม่ๆจู่ๆเสียงหัวเราะดังขึ้นจากห้องครัวมันทำให้เธอหยุดชะงัก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสามีเธอที่วัยเจ็ดสิบปีแต่เป็นเสียงของสาวใช้คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในบ้าน เธอยืนอยู่นิ่งๆทำให้เสียงหัวใจของเธอดังกึกก้องไปทั่วตัว คุณหญิงเคลื่อนไปอย่างช้าๆด้วยความสงสัยค่อยๆขยับไปยังห้องครัวที่ประตูเปิดแง้ม มองเห็นภาพที่ทำให้เธอตะลึง สาวใช้ยืนอยู่ใกล้ๆสามีของเธอหญิงสาวอายุไม่เกินสามสิบปียืนอยู่ในอ้อมแขนของสามีเธอทั้งสองยิ้มให้กันอย่างร่าเริง มันดูเหมือนจะเป็นภาพของความรักและความสุขแต่ทำไมสามีของเธอถึงไม่ขยับตัวหนีจากเธอ สายตาของคุณหญิงเริ่มจดจ้องไปที่ท้องของสาวใช้ ความจริงเริ่มชัดเจนขึ้น ท้องของสาวใช้เริ่มป่องออกมาอย่างเห็นได้ชัด มันไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่ซื่อสัตย์แต่คือการทรยศที่ลึกซึ้ง มือของคุณหญิงสั่นเล็กน้อยแต่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความตกใจ สามีที่เธอรักและเชื่อใจมาตลอดกลับมาพร้อมกับผู้หญิงคนนี้และท้องที่ไม่อาจปฏิเสธได้ หัวใจของเธอแทบจะหยุดเต้น สาวใช้หันมามองเห็นคุณหญิงยิ้มแย้มและพูดออกมาเบาๆคุณหญิงฉันฉันขอโทษค่ะ แต่คำขอโทษนั้นกลับไม่สามารถเยียวยาความเจ็บปวดในใจของคุณหญิงได้ คุณหญิงยังคงยืนอยู่ที่นั่นในความเงียบที่หนักหน่วงรู้สึกถึงอากาศที่ดูหนาวเย็นขึ้นรอบๆตัว สามีของเธอเริ่มพูดออกมาบ้าง ที่รักฉันขอโทษฉันไม่รู้จะพูดยังไง เสียงของเขาหมดแรงแต่คำพูดเหล่านั้นกลับทำให้คุณหญิงรู้สึกห่างเหินมากยิ่งขึ้น ทำไมถึงทำแบบนี้กับฉันคุณหญิงถามออกไปด้วยเสียงสั่นเครือ ทั้งบ้านเริ่มเงียบอีกครั้งเสียงดังของโลกภายนอกค่อยๆหายไป ในขณะที่ทุกคนอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้ว บ้านที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบและความทรยศ สามีที่เคยให้คำมั่นสัญญากับเธอกลับกลายเป็นผู้ที่ไม่สามารถหันกลับไปได้ เธอหันหลังกลับไปยังห้องนั่งเล่นไม่สามารถทนรับสภาพนี้ได้อีกต่อไป ความรู้สึกของการสูญเสียกำลังเริ่มกัดกร่อนหัวใจของเธอ และเธอก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เธอรู้จักทั้งหมดกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล บ้านหลังนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตของเธอกำลังจะต้องเริ่มต้นใหม่ แต่เธอยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากที่ไหนความเงียบในบ้านเริ่มหนักหน่วงขึ้นทุกคนต่างอยู่ในโลกของตัวเองความเจ็บปวดในใจของคุณหญิงยิ่งทวีความรุนแรงเมื่อเธอเดินไปยังห้องของตัวเอง เสียงฝีเท้าของเธอดังๆก้องไปทั่วบ้านแต่ไม่มีใครพูดอะไรเลย คุณหญิงนั่งลงบนเตียงด้วยความรู้สึกสูญเสียที่ยากจะบรรยาย ความคิดสับสนเริ่มไหลเข้ามาในหัวข้อสงสัยและความเจ็บปวดทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอกำลังแตกสลาย เธอนึกถึงวันเก่าๆวันที่เคยมีความสุขร่วมกับสามี วันที่เขายิ้มให้เธอในทุกเช้าและค่ำคืนวันเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นแค่ความฝัน เธอเริ่มรู้สึกถึงน้ำตาที่คลอขึ้นในตาแม้เธอจะพยายามข่มมันไว้ ในขณะนั้นสามีของเธอเดินเข้ามาในห้อง เขายืนอยู่ที่ประตูเงียบๆเหมือนคนที่รู้ดีว่าเขากำลังจะสูญเสียทุกอย่าง คุณหญิงผมไม่รู้จะพูดอะไรเสียงของเขาดูอ่อนแอ คุณหญิงหันไปมองเขาด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วเสียงของเธอดังขึ้นอย่างเงียบๆแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขายืนอยู่ที่ประตูไม่กล้าเข้าใกล้เธอ คุณทำให้ทุกอย่างพังทลายคุณหญิงพูดออกไป คำพูดของเธอดังอย่างแรงในห้องที่เงียบสงัด มันเหมือนมีเสียงสะท้อนจากความเสียใจของเธอก้องไปทั่วบ้าน ในขณะนั้นสาวใช้เดินเข้ามาในห้อง เธอยืนอยู่ที่มุมห้องดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัวและความผิด คุณหญิงฉันไม่เคยตั้งใจทำร้ายคุณสาวใช้พูดด้วยเสียงสั่น แต่คำพูดเหล่านั้นไม่สามารถเยียวยาความเจ็บปวดในใจของคุณหญิงได้ เธอก็แค่ทำตามใจตัวเองใช่ไหมคุณหญิงพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ทุกคำที่พูดออกมาดูเหมือนจะตอกย้ำความเจ็บปวดที่อยู่ในใจ ตอนนี้บ้านหลังนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ความรักและความเชื่อใจทั้งหมดถูกทำลายไป คุณหญิงหันหลังกลับไปที่หน้าต่างและมองออกไปข้างนอก สายลมเย็นๆพัดผ่านหน้าเธอท่ามกลางความมืดที่แผ่ขยายออกไป เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดมิด ชีวิตของเธอจะต้องเปลี่ยนไปและเธอรู้ดีว่ามันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอถอนหายใจยาวพร้อมกับมองไปข้างหน้าในอนาคตที่ไม่แน่นอน และสุดท้ายทุกอย่างที่เคยเป็นจะกลายเป็นอดีตไป คุณหญิงนั่งอยู่บนขอบเตียงรู้สึกเหมือนเวลาทุกนาทีในบ้านนี้เป็นการทรมาน เสียงลมหายใจของเธอดังก้องในห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบ แม้เธอจะพยายามรวบรวมสติแต่ความเจ็บปวดในใจยังคงไม่หายไป เธอยกมือขึ้นแตะที่หน้าอกรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกทุบตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า สามีของเธอยังคงยืนอยู่ที่ประตูมือเขาล้วงกระเป๋ากางเกงปากของเขาปิดสนิทราวกับเขากลัวที่จะพูดอะไรที่อาจทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก สาวใช้ยังคงยืนอยู่มุมห้องเห็นได้ชัดว่าเธอรู้สึกผิดและกลัว แต่ไม่มีใครในห้องนี้สามารถพูดอะไรได้อย่างที่ควรจะเป็น คุณหญิงหันไปมองเขาทั้งคู่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความผิดหวัง สิ่งที่พวกเธอทำมันจะไม่จบแค่นี้เสียงของเธอดังขึ้นในห้องที่เงียบจนเกือบจะหยุดหายใจ ทั้งสามคนยืนอยู่ในความเงียบที่ค่อยๆกินความรู้สึกของพวกเขาทั้งหมด คุณหญิง สาวใช้พูดเสียงเบาๆเธอเดินเข้ามาใกล้แต่ยังไม่กล้าทำอะไร คุณหญิงยกมือขึ้นเหมือนจะห้ามไม่ให้สาวใช้เข้าใกล้มากกว่านี้ เธอรู้ดีว่าไม่ว่าจะพูดอะไรมันก็ไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ไปเลยคำพูดของเธอดังขึ้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอำนาจที่ไม่อาจปฏิเสธ สาวใช้ยืนมองอย่างลังเลก่อนจะหมุนตัวเดินออกจากห้องไป สามียังคงยืนอยู่ที่เดิมใบหน้าของเขาคร่ำเครียดและดูเศร้าโศก คุณหญิงยืนขึ้นและเดินไปที่หน้าต่างอีกครั้งมองออกไปที่ความมืดภายนอก สายลมยังคงพัดมาเบาๆราวกับพยายามปลอบโยนแต่เธอกลับรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้อีกแล้ว บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่นตอนนี้กลับรู้สึกเย็นชาและว่างเปล่า การทรยศครั้งนี้ทำให้ทุกอย่างพังทลายลง คุณหญิงหันกลับมามองสามีที่ตอนนี้ยืนอยู่ที่มุมห้องรู้สึกเหมือนเขากำลังรอคำตัดสินจากเธอ ถ้าเธอรักฉันจริงเธอต้องเลือกเสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง คำพูดนั้นเหมือนเป็นคำท้าทายที่เธอไม่สามารถจะย้อนกลับไปได้ สามีเธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้ามาหาเธอ ฉันรักเธอแต่ฉันก็ทำผิดไปแล้วเขาพูดออกมาอย่างยากลำบาก แต่คำพูดนั้นกลับไม่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น คุณหญิงมองเขาด้วยความรู้สึกที่สับสนและเจ็บปวด เธอรู้ดีว่าเขากำลังจะจากไป และตอนนี้เธอจะต้องตัดสินใจว่าจะให้เขาออกจากชีวิตไปหรือจะพยายามทำทุกอย่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เธอรู้ในใจว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนี้มันไม่อาจกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว เธอเดินไปที่ประตูห้องแล้วหยุด ฉันจะไม่ทนกับการทรยศนี้คำพูดของเธอดังออกมาอีกครั้ง เธอเดินออกจากห้องไปปล่อยให้สามีของเธอยืนอยู่ในความเงียบที่ไม่มีคำพูดใดๆบ้านที่เคยอบอุ่นกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและความเสียใจ และทุกสิ่งในชีวิตของเธอ กำลังจะเริ่มต้นใหม่คุณหญิงเดินออกจากห้องไปอย่างรวดเร็วหัวใจของเธอหนักอึ้งเหมือนจะตกลงไปในหลุมลึก เธอไม่ต้องการหันกลับไปมอง เสียงฝีเท้าของเธอดังกึกก้องในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความสุขแต่ตอนนี้กลับเงียบสงัดและเต็มไปด้วยความเครียด เธอเดินไปจนถึงทางออกของบ้านพยายามฝืนทำตัวให้มั่นคงแม้ข้างในเธอจะเต็มไปด้วยความโกรธและเจ็บปวด แต่ในใจลึกๆเธอกลับรู้สึกเหมือนว่าเธอไม่มีทางเลือกแล้ว ในขณะที่เธอกำลังจะเปิดประตูออกไปเสียงเรียกจากสามีก็ดังขึ้น คุณหญิงอย่าไปเลยเสียงของเขาครวญครางออกมาอย่างเจ็บปวด คุณหญิงหยุดกึกก่อนที่จะเปิดประตูออกไป เธอหันหลังกลับไปมองเขาอีกครั้งหัวใจของเธอบีบรัดอยู่ในอก ทำไมถึงทำแบบนี้ เธอถามออกไปด้วยเสียงที่สั่นคลอน สามีของเธอยืนนิ่งไม่กล้าตอบอะไรนอกจากสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าและสำนึกผิด ฉันขอโทษเขาพูดได้แค่นั้น คำขอโทษของเขากลับยิ่งทำให้ความเจ็บปวดของเธอลึกลงไปอีก ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ขอโทษก็แก้ไขอะไรไม่ได้คุณหญิงพูดเบาๆก่อนจะเดินออกไปจากบ้านที่เคยเป็นบ้านของเธอ อากาศเย็นของค่ำคืนพัดผ่านหน้าเธอเมื่อต้องยืนอยู่ท่ามกลางความมืดเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลายลง เธอเดินไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีจุดหมาย หัวใจของเธอทวีความเจ็บปวดทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้า เธอไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อแต่เธอรู้ดีว่าเธอจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ความรักที่เคยมีในบ้านหลังนี้ถูกทำลายไปแล้วและสิ่งที่เธอเหลืออยู่ตอนนี้คือความเข้มแข็งที่จะเดินต่อไปข้างหน้า แต่ความทรยศและความเจ็บปวดจะตามหลอกหลอนเธอไปอีกนาน และวันหนึ่งเธอจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดคุณหญิงเดินลัดเลาะไปตามถนนที่เงียบสงัดความเงียบที่มีแต่เสียงฝีเท้าของเธอกับลมหนาวที่พัดผ่าน แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยเสียงที่ดังก้องกลับไปกลับมาในหัว ทำไมถึงเป็นแบบนี้คำถามนี้วงเวียนอยู่ในใจเธอไม่หยุด ในที่สุดเธอก็หยุดเดินตรงหน้าสวนสาธารณะเล็กๆที่ไม่มีคน ท่ามกลางความมืดและเงียบสงบที่ไม่มีใครคาดหวังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่สำหรับเธอมันคือที่หลบซ่อนที่เงียบสงบที่สุดในตอนนี้ เธอนั่งลงบนม้านั่งไม้ที่เก่าและสั่นเล็กน้อยหัวใจของเธอหนักอึ้งจนไม่รู้จะทำอย่างไร คิดถึงอดีตที่เคยมีความสุขในบ้านนั้นคิดถึงวันที่สามีเคยพูดว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่มันก็แค่คำสัญญาแค่ลมปาก เธอรู้ดีว่าตอนนี้ทุกสิ่งที่เธอเคยมีมันแตกสลายไปหมดแล้ว บางทีเธออาจจะต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายนี้ให้ได้ ขณะที่เธอนั่งอยู่อย่างเงียบๆมองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวดาวที่ดูเหมือนจะยิ้มให้เธอแต่ก็ไม่สามารถให้ความอบอุ่นใดๆได้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในกระเป๋าของเธอ เธอหยิบขึ้นมาดูเป็นข้อความจากเพื่อนเก่า คุณหญิงถ้าคุณต้องการที่จะพูดคุยหรืออะไรฉันอยู่ที่นี่นะ ข้อความนั้นเหมือนแสงเล็กๆที่ส่องผ่านความมืดของเธอ เธอรู้ว่ามีคนที่พร้อมจะรับฟังและเข้าใจแม้จะไม่ได้ช่วยให้เธอหายเจ็บแต่บางครั้งแค่การมีคนอยู่ข้างๆก็ทำให้รู้สึกว่าความเจ็บปวดมันน้อยลงบ้าง เธอส่งข้อความตอบกลับไปสั้นๆว่าขอบคุณค่ะ ไม่นานเธอก็ลุกขึ้นและเดินกลับไปยังบ้าน แต่ไม่ใช่เพื่อกลับไปอยู่ในที่เดิมที่เคยอบอุ่น เธอจะต้องเริ่มต้นใหม่ต้องหาความแข็งแกร่งในตัวเองเพื่อก้าวต่อไป แม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่เธอจะไม่มีวันยอมแพ้ เธอเดินกลับไปพร้อมกับความหวังเล็กๆในใจว่าวันหนึ่งเธอจะพบกับความสุขอีกครั้งแม้ว่าเส้นทางนั้นจะไม่ง่าย และบางครั้งการเริ่มต้นใหม่จากความเจ็บปวดคือการเติบโตที่ดีที่สุดในชีวิต คุณหญิงเดินกลับไปยังบ้านที่เคยเป็นบ้านของเธอแต่คราวนี้บรรยากาศต่างออกไปทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะเปลี่ยนไปในพริบตา แม้ในตอนนี้เธออาจจะยังรู้สึกเจ็บปวดจากการทรยศแต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเผชิญหน้ากับมัน เมื่อเธอกลับมาถึงประตูบ้านสายลมที่พัดผ่านทำให้เธอรู้สึกเหมือนการกลับมาครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เธอหยุดยืนที่หน้าประตูและถอนหายใจยังคงรู้สึกหนักใจและไม่มั่นใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่ในที่สุดเธอก็เปิดประตูเข้าไป ภายในบ้านนั้นเงียบมากไม่มีเสียงจากใคร สามีของเธอยังคงอยู่ในห้องนั่งเล่นเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขาดูเหมือนจะรู้แล้วว่าเขากำลังจะสูญเสียทุกสิ่งไป เขาหันมามองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าแต่เธอก็ไม่ได้แสดงอาการอะไร คุณหญิงเขาพูดเสียงเบาแต่เธอไม่ได้ตอบอะไร เธอเดินผ่านเขาไปตรงไปยังห้องนอน เราต้องพูดอะไรบางอย่างเขาเรียกตามหลังเธอแต่เธอแค่ส่ายหัว ตอนนี้ไม่มีคำพูดไหนที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้แล้วคุณหญิงพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เธอรู้สึกเหมือนชีวิตของเธอถูกบีบอัดจากความเจ็บปวดและความผิดหวัง ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยแก้ไขทุกอย่างเขาพยายามพูด เธอหันกลับไปมองเขาอีกครั้งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น มันสายเกินไปแล้วฉันต้องเดินออกไปจากตรงนี้เธอพูดพร้อมกับความรู้สึกที่เจ็บปวดในใจ ทุกคำที่ออกจากปากของเธอเหมือนจะทิ่มแทงหัวใจของเขา ฉันรักคุณเขาพูดอีกครั้งด้วยเสียงที่เกือบจะร้องไห้ เธอหันหลังกลับไปสัมผัสความรู้สึกที่แสนเศร้าในใจความรักที่คุณพูดถึงมันไม่สามารถเยียวยาทุกสิ่งได้แล้ว จากนั้นเธอก็เดินไปยังประตูที่เปิดออกไปสู่โลกภายนอก ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่เธอรู้เพียงว่าเธอต้องก้าวไปข้างหน้าแม้ในใจจะยังเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอเดินออกจากบ้านนั้นมองไปข้างหน้าและรู้ว่าเส้นทางที่เธอกำลังเดินไปนั้นจะต้องเต็มไปด้วยความท้าทายและการเริ่มต้นใหม่ และถึงแม้ว่าเธอจะยังเจ็บปวดแต่เธอก็ยังมีความหวังเล็กๆว่าวันหนึ่งเธอจะสามารถหาความสงบและความสุขในชีวิตของตัวเองได้ ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะยาวไกลแค่ไหนก็ตามคุณหญิงเดินไปตามถนนที่เงียบสงัดท่ามกลางความมืดที่เริ่มปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเสียงฝีเท้าของเธอแผ่วเบาเหมือนการเดินไปสู่สิ่งที่ไม่รู้ว่าจะไปถึงเมื่อไหร่ เธอยังไม่รู้ว่าเธอกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนแต่ความรู้สึกบางอย่างในใจทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้เดินคนเดียว ในที่สุดเธอก็หยุดที่สวนสาธารณะเล็กๆที่เงียบสงบร่มรื่นไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ที่ยืนตระหง่านท่ามกลางความเงียบ เธอนั่งลงบนม้านั่งไม้รู้สึกถึงลมเย็นที่พัดมาเบาๆทำให้ความรู้สึกของเธอสงบลงบ้าง ไม่ว่าเธอจะเจออะไรก็ตามในอนาคตแต่ตอนนี้เธอต้องยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว เธอปิดตาลงลองปล่อยให้ตัวเองพักจากทุกความคิดที่รุมเร้า เสียงนกร้องไกลๆกลายเป็นเสียงที่เธอได้ยินชัดเจนในช่วงเวลานี้เสียงนั้นทำให้เธอรู้สึกถึงความสงบที่เธอหามานาน เธอนั่งอยู่ตรงนั้นหลายชั่วโมงพยายามให้เวลาช่วยเยียวยาความเจ็บปวดในใจถึงแม้เธอจะยังไม่สามารถลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในใจเธอก็เริ่มเข้าใจว่าความเจ็บปวดนี้มันจะไม่อยู่กับเธอตลอดไป ทุกสิ่งในชีวิตมีเวลาของมันและทุกความเจ็บปวดก็มีเวลาที่จะหายไป เธอลืมตาขึ้นและมองไปที่ท้องฟ้า แม้ท้องฟ้าจะมืดมิดแต่ดาวยังคงทอแสงอยู่ ความรู้สึกในใจของเธอค่อยๆเบาลงเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เธอจึงลุกขึ้นจากม้านั่งตัดสินใจเดินออกไปข้างหน้า ไม่รู้ว่าอนาคตจะนำพาเธอไปที่ไหนแต่เธอก็รู้ว่าเธอจะไม่ยอมให้ความเจ็บปวดนี้ทำลายชีวิตของเธออีกต่อไป เธอเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เบาขึ้นแม้จะยังเต็มไปด้วยรอยแผลแต่เธอเชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปรอยแผลเหล่านั้นจะหายไปเอง และบางทีนั่นอาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงสำหรับเธอคุณหญิงเดินไปข้างหน้าในความมืดมองเห็นแสงไฟจากร้านค้าที่อยู่ห่างออกไปเธอไม่ได้เร่งรีบไม่ได้กังวลว่าจะไปถึงไหนแค่ก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆและพยายามทำใจให้สงบ ในขณะที่เธอก้าวเดินความคิดต่างๆก็เข้ามาในหัวภาพของสามีของสาวใช้ และของทุกสิ่งที่เคยมีทั้งความสุขและความเจ็บปวดที่เธอได้ผ่านมาด้วยกัน แต่เธอรู้ว่าเวลาจะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นเธอเริ่มเข้าใจว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอดีตมันไม่สามารถหยุดให้เธอเดินไปข้างหน้าได้ ท่ามกลางแสงไฟจากร้านข้างทางเธอพบว่าความเงียบนี้กลับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอในตอนนี้ เธอเดินไปจนถึงร้านเล็กๆที่ขายเครื่องดื่มอุ่นๆเธอหยุดและเข้าไปข้างใน เจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงวัยกลางคนมองเธอด้วยสายตาที่เห็นอกเห็นใจแต่ไม่ได้ถามอะไร ขอชาร้อนหน่อยค่ะคุณหญิงพูดเบาๆหญิงเจ้าของร้านยิ้มและทำชาให้เธอ เธอนั่งลงที่โต๊ะเล็กๆในมุมร้านและยกถ้วยชาขึ้นดื่ม ร้อนๆของชาทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อยเสียงพูดคุยเบาๆจากลูกค้าคนอื่นๆดูเหมือนจะช่วยลดความคิดรบกวนในหัวของเธอได้บ้าง เธอเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเธอไม่ได้อยู่แค่ในกรอบของการเสียใจหรือการสูญเสีย เธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อาจจะไม่ใช่วันนี้แต่ในอนาคตที่เธอเลือก ในตอนนี้เธอแค่ต้องให้เวลากับตัวเองสักหน่อยปล่อยให้จิตใจค่อยๆรักษาตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเธอเริ่มเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเธอจะไม่ยอมให้ตัวเองกลับไปเป็นคนเดิมที่เคยทนทุกข์อีก ชีวิตคือการเดินทางที่ต้องเผชิญทั้งความเจ็บปวดและความสุขแม้ตอนนี้เธออาจจะยังเจ็บปวดอยู่แต่เธอรู้ว่าในวันหนึ่งทุกสิ่งจะดีขึ้น และในวันนั้นเธอจะยิ้มได้อีกครั้ง คุณหญิงนั่งอยู่ในร้านชาอีกสักพักรู้สึกถึงความอบอุ่นจากถ้วยชาในมือและการหายใจลึกๆที่ช่วยให้ใจเธอสงบลงทีละน้อย รอบตัวเธอยังคงมีเสียงผู้คนพูดคุยเบาๆและเสียงจานชามที่ดังเป็นระยะ แต่ในขณะเดียวกันมันกลับไม่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดกลับเหมือนเป็นการเชื่อมโยงกับโลกภายนอกที่ยังคงหมุนไปแม้เธอจะรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในที่มืดมิดในบางครั้ง เธอรู้ดีว่าการเผชิญกับความจริงจะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นแต่ตอนนี้เธอแค่ต้องการเวลาพักหายใจ จิตใจของเธอเริ่มสงบลงเมื่อเวลาผ่านไปความเจ็บปวดเริ่มถูกห่อหุ้มด้วยความเข้าใจว่าเธอไม่ต้องแบกรับมันไปคนเดียว เธอกำลังจะกลับมาอีกครั้งมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเผชิญกับความจริงหรือการเริ่มต้นใหม่ เธอลุกขึ้นจากที่นั่งหลังจากที่ดื่มชาเสร็จแล้วและได้เวลาตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนต่อไป เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในห้องที่เงียบสงัดเมื่อเธอเดินออกจากร้านและกลับไปยังถนน เธอก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นใจแม้จะยังไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรแต่เธอรู้ดีว่าเธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่เข้ามา เธอกำลังมองไปข้างหน้าไม่ย้อนกลับไปสู่อดีตอีกแล้ว ชีวิตใหม่ที่เธอกำลังสร้างขึ้นอาจจะคุณหญิงเดินไปตามถนนที่เงียบสงัดภายในใจของเธอมีความหวังเล็กๆที่เริ่มเติบโตขึ้นแม้การเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่เธอก็รู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่เธอสามารถทำได้ในตอนนี้ เธอเดินผ่านบ้านเรือนที่เริ่มมีแสงไฟสว่างขึ้นจากหน้าต่างและผู้คนที่เดินสวนไปมาก็ไม่สามารถทำให้เธอรู้สึกเหมือนเดิมได้อีก ความเจ็บปวดจากการทรยศเริ่มบรรเทาลงทีละน้อยด้วยการที่เธอเลือกที่จะเดินออกจากสิ่งที่ทำให้เธอทุกข์ ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะพาเธอไปที่ไหนแต่เธอเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆที่จะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอีกครั้ง เธอเดินไปเรื่อยๆจนถึงสวนสาธารณะที่เงียบสงบแห่งหนึ่งซึ่งเหมือนจะเป็นสถานที่ที่เธอสามารถหายใจได้เต็มที่ เธอนั่งลงบนม้านั่งไม้ในสวนจ้องมองไปที่ท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเข้ม ในขณะที่เธอนั่งอยู่ที่นั่นความรู้สึกสงบในใจของเธอเริ่มก่อตัวขึ้น แม้จะยังมีรอยแผลจากอดีตแต่เธอก็รู้สึกว่าเธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อที่เลือก เธอยิ้มให้กับตัวเองในความเงียบสงบของคืนนี้ และรู้ว่าในสักวันหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเธอจะไม่เพียงแค่หายจากความเจ็บปวดแต่จะเติบโตขึ้นเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าเดิม ชีวิตอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบในตอนนี้แต่เธอรู้ว่าเธอมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในเส้นทางของตัวเอง และในที่สุดความเจ็บปวดที่เคยกดทับเธอจะกลายเป็นเพียงแค่บทเรียนที่ทำให้เธอได้เติบโตและเรียนรู้มากขึ้น เธอหลับตาลงพร้อมกับสัมผัสถึงความสงบที่เริ่มแทรกซึมเข้าสู่จิตใจ ตอนนี้เธอพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งคุณหญิงนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ในสวนสายลมเย็นๆพัดผ่านใบไม้สร้างเสียงหวีดหวิวที่ทำให้จิตใจของเธอสงบลงอย่างไม่น่าเชื่อ เธอเงยหน้าขึ้นมองไปที่ท้องฟ้าซึ่งเต็มไปด้วยดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับในความมืดราวกับการยืนยันว่าในทุกความมืดมิดยังมีแสงสว่างรอให้เธอพบเจอ ในตอนนี้เธอรู้สึกได้ว่าโลกไม่ได้หยุดหมุนเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอโลกยังคงดำเนินไปและเธอก็ต้องเดินตามมันไป บางครั้งความเจ็บปวดอาจเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้จักคุณค่าของการอยู่รอดการก้าวเดินต่อไปถึงแม้ว่าจะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ เธอลุกขึ้นจากม้านั่งหลังจากนั่งคิดเงียบๆมาสักพักและหันไปมองรอบตัวสวนสาธารณะที่เงียบสงบในยามค่ำคืนนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าที่นี่คือที่ที่เธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆการเดินกลับจากสวนในคืนนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนก้าวผ่านกำแพงที่หนักหน่วงจากอดีตแม้ว่าเธอจะยังรู้สึกถึงรอยแผลจากการทรยศแต่เธอก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถหยุดเธอได้อีกแล้ว เธอเดินกลับบ้านโดยไม่รีบร้อนความมืดในยามค่ำคืนทำให้เธอมีเวลาคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านความรู้สึกของการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองกลับเข้ามาเต็มที่ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความเจ็บปวดตอนนี้กลับกลายเป็นพื้นที่ที่เธอสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆได้ และแม้ว่าสถานการณ์จะยังไม่สมบูรณ์แบบเธอรู้ว่าผ่านเวลาจะสามารถหาความสงบและความสุขในแบบของเธอเองได้ เธอเข้าไปในห้องนอนปิดประตูเบาๆก่อนจะเดินไปที่หน้าต่างมองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวอีกครั้ง คราวนี้เธอรู้สึกว่าท้องฟ้ากว้างใหญ่และเปิดกว้างสำหรับอนาคตใหม่ของเธอ เธอยิ้มให้กับตัวเองอีกครั้งพร้อมกับความรู้สึกมั่นใจว่าไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยากแค่ไหนเธอก็จะสามารถเดินผ่านมันไปได้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคือบทเรียน และตอนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะเขียนบทใหม่ในชีวิตของตัวเองเธอยืนอยู่ที่หน้าต่างมองท้องฟ้าอันกว้างใหญ่รู้สึกถึงความเป็นอิสระในตัวเองที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวินาทีที่ผ่านไป แสงดาวที่ระยิบระยับบนท้องฟ้าเหมือนจะบอกเธอว่าทุกการเริ่มต้นใหม่จะเต็มไปด้วยโอกาสแม้จะต้องผ่านความมืดมิดไปก่อน หลังจากยืนอยู่ตรงนั้นสักพักเธอหันกลับมามองห้องนอนที่เงียบสงบทุกสิ่งรอบตัวเธอดูเงียบเหงาแต่กลับไม่ทำให้เธอรู้สึกอ้างว้างเธอกลับรู้สึกว่าที่นี่คือพื้นที่ที่เธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เธอนั่งลงบนขอบเตียงถอนหายใจยาวรู้สึกเหมือนทุกๆความเจ็บปวดที่เคยมีค่อยๆเบาบางลง เธอเริ่มรู้ว่าตัวเองต้องให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นเริ่มต้นจากการหายใจลึกๆและให้ตัวเองมีพื้นที่ในการรักษาใจ และแม้จะยังมีบาดแผลจากอดีตเธอก็รู้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับมันตลอดไป วันหนึ่งบาดแผลเหล่านั้นจะกลายเป็นแค่ความทรงจำที่ไม่ทำให้เธอเจ็บปวดอีกต่อไป เธอรู้ว่าตัวเองมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตสร้างความสุขให้กับตัวเองได้แม้ว่าจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่จะค่อยๆเติบโตขึ้น และในตอนนี้เธอพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป ไม่ว่าตอนนี้เธอจะรู้สึกว่างเปล่าหรือเจ็บปวดแต่เธอรู้ว่าเธอจะไม่ยอมให้ตัวเองตกต่ำอีกต่อไป ทุกก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้าคือการยืนยันว่าเธอไม่เคยหยุดยั้งการเติบโตและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพราะชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆและเธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าในทุกๆวันที่เหลือไม่สมบูรณ์แบบแต่เธอก็มั่นใจว่าเธอจะไม่ยอมให้ตัวเองยอมแพ้ ตอนนี้เธอพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เธอยืนขึ้นจากขอบเตียงและเดินไปที่กระจกเธอมองตัวเองในนั้นสะท้อนภาพที่เคยรู้สึกแปลกประหลาดผู้หญิงคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดในอดีตแต่ตอนนี้ใบหน้าของเธอกลับแสดงถึงความแข็งแกร่งที่เธอเริ่มค้นพบ เธอยิ้มให้กับตัวเองในกระจกยิ้มที่ไม่ได้แสดงถึงความสมบูรณ์แบบแต่แสดงถึงการยอมรับตัวเองในทุกความผิดพลาดและการเติบโตจากมัน เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจยังไม่ชัดเจน แต่เธอไม่ต้องการจะกลัวการเดินไปข้างหน้าอีกแล้ว เธอกลับไปที่โต๊ะทำงานหยิบปากกาและเริ่มจดบันทึกความรู้สึกของตัวเองลงในสมุด ชีวิตไม่ใช่การหลีกหนีจากความเจ็บปวดแต่คือการเรียนรู้จากมันและเติบโตขึ้น ประโยคนี้จากใจเธอสะท้อนออกมาเหมือนการยืนยันกับตัวเองว่าเธอได้เลือกที่จะไม่ยอมให้ความเจ็บปวดมาหยุดยั้งเธอ เวลาผ่านไปเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะรับมือกับความยากลำบากในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ตอนนี้เธอสามารถมองเห็นแสงสว่างที่ปลายทางและรู้ว่ามันคุ้มค่ากับการเดินทาง เธอกลับมาที่หน้าต่างอีกครั้งและมองออกไปที่ท้องฟ้ามองเห็นดาวที่ยังคงเปล่งประกายเธอรู้สึกว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่ไม่หยุดหมุนไป และเมื่อเธอหันไปมองตัวเองในกระจกอีกครั้งเธอเห็นผู้หญิงที่ไม่เพียงแค่รอดชีวิตจากความเจ็บปวดแต่ยังเติบโตและพร้อมที่จะทำสิ่งใหม่ๆในชีวิต เธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าและสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าย่อมเป็นสิ่งที่เธอสามารถสร้างมันขึ้นเอง ทุกๆการเริ่มต้นใหม่คือโอกาสในการค้นพบตัวเองที่ดีที่สุดและตอนนี้เธอได้เริ่มต้นแล้วเธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสายลมอ่อนๆพัดเข้ามาอีกครั้งและเธอก็รู้สึกถึงมันในใจความเย็นที่ไม่ทำให้เธอรู้สึกเหงาหรือกลัวเหมือนก่อนหน้านี้ แทนที่จะรู้สึกท้อแท้หรือสงสัยเธอเริ่มรู้สึกถึงความหวังที่ค่อยๆเติมเต็มหัวใจของเธออย่างช้าๆการเดินทางของเธอไม่ได้ง่ายแต่ตอนนี้เธอเริ่มเห็นว่าทุกก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้ามันทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นและเธอก็รู้ว่าเธอมีพลังในการสร้างชีวิตใหม่ของตัวเอง เธอเดินไปที่หน้าประตูบ้านและหยุดชั่วขณะเมื่อเธอเปิดประตูและก้าวออกไปข้างนอกความรู้สึกเหมือนก้าวไปสู่โลกใหม่ที่เธอพร้อมจะพบเจอ โลกที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆที่เธอสามารถเลือกได้เอง บางทีความท้าทายที่เธอเผชิญในอดีตอาจจะเป็นเพียงการเตรียมตัวให้เธอพร้อมสำหรับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า เธอเดินออกไปข้างนอกแสงแดดอ่อนๆในเช้าวันใหม่ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูสดใสขึ้นเธอหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงชีวิตที่กลับมามีความหมายอีกครั้ง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีบทเรียนที่ทำให้เธอเติบโตทุกการเปลี่ยนแปลงที่เธอเผชิญจะช่วยให้เธอเข้าใจตัวเองมากขึ้น เธอเชื่อว่าเธอจะพบกับความสุขอีกครั้งความสุขที่มาจากการยอมรับตัวเองการรักตัวเองและการเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และในที่สุดเธอรู้ว่าผ่านทุกความเจ็บปวดและการท้าทายเธอจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นพร้อมที่จะเผชิญกับอนาคตที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆที่เธอจะเลือกเดินไป วันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เธอไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเป็นอย่างไรแต่เธอพร้อมที่จะก้าวเดินในนั้นด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความหวังในที่สุดคุณหญิงยืนอยู่ที่ปลายทางของการเดินทางอันยาวนานที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการท้าทายแม้จะยังมีความเหนื่อยล้าที่ยังไม่หายไปแต่เธอรู้ดีว่าเธอได้เรียนรู้บางสิ่งที่ล้ำค่าในทุกๆก้าวที่เธอเดิน เธอมองไปที่เส้นขอบฟ้าที่ซึ่งแสงแดดเริ่มสาดส่องผ่านเมฆหมอกสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่รอเธออยู่ข้างหน้า เธอไม่ต้องการจะจมอยู่กับอดีตอีกต่อไปทุกการเริ่มต้นใหม่คือโอกาสในการค้นหาความสุขที่แท้จริงความสุขที่มาจากการยอมรับตัวเองการให้อภัยและการก้าวไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็ง มันถึงเวลาแล้วเธอพึมพำกับตัวเองรู้สึกถึงความเชื่อมั่นในหัวใจที่กำลังเติบโตขึ้น เธอเดินไปตามทางที่เปิดกว้างไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่พร้อมจะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆโลกใหม่ๆที่เธอจะสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง ข้างในเธอเต็มไปด้วยความหวังแม้จะไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่เธอมั่นใจว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงทางในความมืดอีกต่อไป เธอรู้ดีว่าไม่มีอะไรที่ยั่งยืนไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบแต่ชีวิตก็ยังคงสวยงามเสมอ และเธอก็พร้อมที่จะใช้ทุกโอกาสที่มีให้คุ้มค่า ด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนและความมั่นใจที่ไม่มีวันหลุดลอยเธอเดินต่อไปข้างหน้าทิ้งอดีตที่เจ็บปวดไว้เบื้องหลัง นี่ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตแต่มันคือการเลือกที่จะรักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และในที่สุดเธอก็ได้พบกับสิ่งที่เธอค้นหาความสงบในใจที่เกิดจากการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง